ก็วันนี้อยากจะมาชวนอ่านหนังสือนะคะ ก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยโดยเบื้องต้นเนี่ยมาจากงานวิจัยที่ดิฉันเองพยายามอยากจะทำความเข้าใจ กับขบวนการต่อต้านทักษิณ นะคะ ก็มีคำถามว่าทำไมหนังสือเล่มนี้จึง สำคัญสำหรับคนที่ เป็นผู้เข้าร่วมขบวนการต่อต้านทักษิณคิดว่ามันเป็นหนังสือที่น่าสนใจเพราะว่าในช่วงตลอด10กว่าปีที่ผ่านมาที่ไม่ว่าจะเป็นคุณเองหรือเพื่อนๆของคุณ พี่ๆน้องๆพ่อแม่เนี่ย ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจทรัพยากรเงินนะคะในการเข้าร่วมขบวนการมวลชนที่เรียกว่าขบวนการต่อต้านทักษิณ นะคะ หลายๆคนเนี่ยก็เสี่ยงชีวิตด้วยซ้ำในการเข้าร่วมขบวนการนี้ ในระหว่างการเข้าร่วมขบวนการเนี่ยเราอาจจะมีคำถามจำนวนมากมายที่เราพยายามตอบแต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะตอบคำถามนั้นได้ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลใดก็ตามเพราะว่าตอนนั้นเราเป็นเพียงผู้เข้าร่วมคนหนึ่งเรายังไม่เห็นภาพรวมของปัญหาแล้วก็พัฒนาการของขบวนการทั้งหมด ก็มันมีคำถามมากมายที่เราอยากจะตอบซึ่งดิฉันเองก็สนใจแล้วก็อยากจะตอบคำถามเหล่านั้นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคำถามพื้นฐานเลยว่าทำไมขบวนการจึงประสบความสำเร็จ ทำไมขบวนการจึงสามารถระดมมวลชนได้มากมายขนาดนั้นหรือทำไมแกนนำจึงตัดสินใจแบบนี้ทำไมจึงเลือกยุทธศาสตร์ในการเคลื่อนไหวแบบนี้และทำไมแกนนำในแต่ละปีจึงตัดสินใจไม่เหมือนกันเผชิญปัญหาอะไรบ้างอะไรที่ทำให้พวกเขาตัดสินใจแบบนั้นในภาวะท่ามกลาง อุปสรรคปัญหามากมายนะคะหรือว่าคุณอาจจะเคยถามตัวเองว่าเอ๊ะทำไมในขบวนการเนี่ยจึงมีหลายคนที่คิดไม่เหมือนเรา เลือกจุดยืนที่แตกต่างจากเรามากมายทำไมเขาจึงคิดแบบนั้นทำไมเขาจึงเลือกแบบนั้นหรือทำไมบางช่วงขบวนการจึงเติบโตมากและทำไมบางช่วงขบวนการจึงอ่อนแอลงมีความขัดแย้งและทำไมบางช่วงขบวนการจึงกลับมาประสบความสำเร็จใหม่ ถึงแม้หนังสือเล่มนี้นะจะไม่สามารถตอบคำถามทั้งหมดนี้ได้แต่งานชิ้นนี้ก็พยายามถามคำถามสำคัญหลายๆอย่างและพยายามจะ ตอบคำถามและหาคำถามแทนคุณซึ่งในการตอบคำถามเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่ฉันพยายามทำก็คือว่า พยายามทำในหลายอย่างที่ขบวนการหรือหนังสือก่อนหน้านี้หรืองานวิจัยก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้ทำนะคะสิ่งนั้นก็คือว่าผู้อ่านเนี่ยก่อนที่จะเขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ย ตัวดิฉันเองก็พยายามไปพูดคุยกับผู้คนจำนวนมากมายซึ่งผู้คนเหล่านั้นเป็นผู้คนที่เป็นคนธรรมดา เป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้เป็นแกนนำอยู่ในกรุงเทพไม่ได้อยู่ในพื้นที่สื่อไม่ได้มีชื่อเสียงงานชิ้นนี้พยายามคุยและสัมภาษณ์เชิงลึกกับคนธรรมดาที่เข้าร่วมขบวนการนะคะ ซึ่งเราจะได้คือมันเป็นสิ่งที่ฉันคิดว่ามันน่าสนใจและน่าอยากรู้มากสิ่งที่ฉันทำก็คือว่าเราไปคุยกับคนประมาณ100กว่าคนที่กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศไทยนะคะโดยให้พยายามครอบคลุมมิติที่หลากหลายมาก4มิตินะคะซึ่งดิฉันคิดว่าก่อนหน้านี้ไม่น่าจะมีงานชิ้นไหนที่ทำ มิติแรกที่พยายามให้ครอบคลุมก็คือมิติในเชิงพื้นที่ดิฉันเองนะพยายามตระเวนทั่ว4ภูมิภาคของประเทศไทยในการสัมภาษณ์คนประมาณ100กว่าคน13จังหวัดนะคะไล่เลยตั้งแต่ภาคเหนือที่เป็นหลายคนบอกว่าเป็นเมืองหลวงของเสื้อแดงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่หรือลำพูนก็ไปคุยกับคนที่เข้าร่วมกระบวนการต่อต้านทักษิณที่นั่นหรือจะเป็นในภาคกลางไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพนครปฐมนะคะหรือจะเป็นในภาคอีสานไม่ว่าจะเป็นอุดรขอนแก่นนครราชสีมาภาคใต้สุราษฎร์ประจวบเพชรบุรีภูเก็ตพัทลุงนครศรีธรรมราชนะคะหลายๆจังหวัดก็เป็นทั้งพื้นที่คือให้มีความหลากหลายทั้งในแง่เมืองที่เป็นเมืองที่ไม่ใช่เป็นเมืองที่มีชื่อขบวนการต่อต้านทักษิณเยอะและเป็นเมืองที่มีขบวนการต่อต้านทักษิณ เติบโตแล้วก็เข้มแข็งอย่างเช่นในภาคใต้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังพยายามครอบคลุม ผู้คนจากความหลากหลายของมิติทาง background หรือภูมิหลังทางเศรษฐกิจและก็สังคมจากหลากหลายอาชีพตำแหน่งและก็สถานภาพองค์กรระดับการศึกษาเพศนะคะถ้าคุณได้อ่านในรายละเอียดมันจะมีรายละเอียดให้เห็นเลยว่างานชิ้นนี้เนี่ยคุยกับผู้คนนะคะดิฉันคุยกับคนตั้งแต่มหาเศรษฐีไปจนถึงเจ้ามือหวยใต้ดินนะคะผู้คนในวิชาชีพที่หลากหลายทั้งแพทย์ทันตแพทย์ ทนายความนะคะอาจารย์มหาวิทยาลัยคุยจากคนระดับที่คุยกับคนที่จบตั้งแต่ระดับปริญญาเอกไปจนถึงคนที่แบบจบแค่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4คือมันช่วยให้เห็นว่าภาพที่นี่อยากเห็นภาพที่ขบวนการนี้เนี่ยมีความหลากหลายยังไงบ้างนะนอกจาก2เรื่องนี้แล้วเนี่ยเดนก็พยายามที่จะให้การพูดคุยเนี่ยหลากหลายทั้งในแง่บทบาทและก็หน้าที่ความเข้มข้นของการมีส่วนร่วมในขบวนการนะคะไม่ว่าจะเป็นแกนนำในระดับจังหวัดในระดับท้องถิ่นคนที่เข้าร่วมอย่างตื่นตัวมากนะคือเข้าร่วมตลอดทุกเวทีหรือบางคนที่ไม่เคยเข้าร่วมเลยแต่ติดตามข่าวสารให้กำลังใจให้การสนับสนุนเงินพูดง่ายๆคือเราดูตั้งแต่พ่อยกแม่ยกนะคะ คน organize เวทีไปจนถึงกาดไปจนถึงคนที่เป็นเฉพาะผู้บริจาคที่อยู่ที่บ้านไม่เคยไปเข้าร่วมเลยนะคะแล้วก็บางคนก็ต่อเนื่องยาวนานบางคนก็บางช่วงเท่านั้นหลายคนก็สนใจประเด็นทางการเมืองที่หลากหลายมากนะคะนอกจากนั้นเนี่ยดิฉันยังสนใจ ที่จะพูดคุยกับผู้คนเหล่านี้ใน 4 ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ 1 ปัจจัยอะไรที่ทำให้พวกเขาเข้าร่วมกระบวนการต่อต้านทักษิณ อะไรคือแนวคิดยุทธศาสตร์ที่พวกเขาสนับสนุน มันมีปัจจัยอะไรเช่นภูมิหลังทางครอบครัว ความเชื่อทางการเมือง ปัจจัยทางเศรษฐกิจเกี่ยวไหม หรือทำไม หรือประสบการณ์การเมืองทางตรงที่แต่ละคนเคยเข้าร่วมก่อนเข้ากระบวนการต่อต้านทักษิณ บางคนเคยเข้าร่วมกระบวนการ ประชาธิปไตยตั้งแต่ 14 ตุลา 6 ตุลา หลายคนเคยเข้าป่า หลายคนเป็นแกนนำของจังหวัดในช่วงพฤษภาทมิฬ หลายคนเป็น NGO ที่ทำงาน กับขบวนการมวลชนในระดับรากหญ้าในช่วงการเติบโตของสมัชชาคนจนและขบวนการ ในระดับรากหญ้าในหลากหลายพื้นที่ หลายคนเป็นชนชั้นกลางในเมืองของจังหวัดต่างๆที่สนับสนุนขบวนการปฏิรูปทางการเมืองที่ผลออกมาคือรัฐธรรมนูญ 2540 เนี่ยนะคะ ดิฉันก็สนใจว่าปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมันมีผลต่อพวกเขาไหม ไม่ว่าจะเป็นในการเข้าร่วมหรือในการเลือกจุดยืนทางการเมือง ในช่วงเข้าร่วมกระบวนการต่อต้านทักษิณมันมีผลยังไงต่อพวกเขาบ้างนะคะ นั่นก็สนใจพูดคุยเรื่องบทบาทและทัศนคติของแต่ละคนในการเลือกที่จะเข้าร่วม ทำไมหลายคนจึงเข้าร่วมทุกครั้ง แต่ละคนคิดยังไงในช่วงที่กระบวนการเติบโต ในช่วงที่กระบวนการซบเซาหรือการฟื้นฟูตัวกลับมาใหม่นะคะ นอกจากนั้นอีกส่วนหนึ่งที่ฉันคิดว่าเป็นเรื่องที่หลายคนสนใจก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงจุดยืนทางการเมือง การ ตัดสินใจเข้าร่วมหรือการถอยหลังออกจากกระบวนการของแต่ละกลุ่มเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นคำถามที่ฉันพูดคุยกับทุกคนนะคะว่าแต่ละคนคิดยังไง ซึ่งสิ่งที่งานชิ้นนี้ค้นพบแล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อ ทุกๆท่านที่เคยเข้าร่วมกระบวนการต่อต้านทักษิณเนี่ยที่พอจะให้เห็นอรรถรสก่อนที่หลายๆคนจะไปซื้อหนังสือเล่มนี้แล้วก็อ่านมันในรายละเอียดจริงๆเนี่ยนะคะฉันคิดว่าข้อสรุปที่ฉันเห็นและก็น่าสนใจก็คือว่าพวกคุณในฐานะคนเข้าร่วมกระบวนการต่อต้านทักษิณพวกคุณมีความหลากหลายมากทั้งในแง่ของภูมิหลังทางเศรษฐกิจและสังคม จุดยืนทางการเมือง แล้วก็ระดับการเข้าร่วมนะคะ นอกจากนั้น มันยังน่าสนใจว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดการเติบโตและการ ซบเซาลงและการกลับขึ้นมาใหม่นั้นเนี่ยเป็นปัจจัยที่ แต่ละช่วงของการเลือกสรรแกนนำและมวลชนเนี่ยมีผลต่อปัจจัยเหล่าต่อปรากฏการณ์เหล่านั้น ซึ่งในส่วนนี้อยากให้ลองเข้าไปอ่านหนังสือนี้เอาเองนะคะว่าคุณจะเห็นภาพอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะ ชวนให้ไปอ่านกันจริงๆเนี่ยดิฉันอยากชวนทำกิจกรรมบางอย่างสำหรับหลายๆคนที่เคยเข้าร่วมกระบวนการต่อต้านทักษิณนะคะ คืออยากให้ลองตอนช่วงที่คุณอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยอยากให้คุณลองโลเคตหรือลองวางตัวเองลงไปในสเปกตรัมความหลากหลายเหล่านี้สิ อะไรที่ทำให้คุณคือใครในความหลากหลายนี้ อะไรที่ทำให้คุณเข้าร่วม คุณเข้าร่วมเมื่อไหร่ อะไรคือแรงบันดาลใจ แรงกดดันที่ทำให้คุณเข้าร่วม คุณสนับสนุนจุดยืนทางการเมืองอุดมการณ์แบบไหน คุณเลือกสนับสนุนกลุ่มไหน ในความหลากหลายซับซ้อนเหล่านี้ แต่ละช่วงคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับประเด็นไหน คุณปฏิบัติการยังไงและแสดงออกยังไงต่อการเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเหล่านั้นนะคะ อยากให้คุณลองดูว่าตัวเองอยู่ตรงไหนในความหลากหลายเหล่านี้ ซึ่งทั้งหมดนี้มันจะช่วยให้ตัวคุณเองในฐานะผู้เข้าร่วมกระบวนการต่อต้านทักษิณเนี่ยเข้าใจภาพความซับซ้อนของการเคลื่อนไหว ไม่ว่าคุณจะคิดยังไงก็ตามนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันจะช่วยทำให้พวกเราเข้าใจพัฒนาการและการเปลี่ยนแปลงของขบวนการที่ พวกคุณเคยเข้าร่วมว่าทำไมในช่วงแรกขบวนการภายใต้การนำของพันธมิตรจึงประสบความสำเร็จในช่วงแรกและก็สามารถดึงผู้คนจำนวนมากมายหลากหลายเข้ามาเป็นพันธมิตรได้ในช่วงแกนนำของพันธมิตรนะคะในช่วงปี 2548 ถึง 2549 และภายใต้การเปลี่ยนแปลงจากความหลากหลายไปสู่การ ชูประเด็นอนุรักษ์นิยมเรื่องชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เนี่ยมันดึงคนกลุ่มใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของคนกลุ่มนั้นไหม และมันทำให้คนบางกลุ่มที่เคยสนับสนุนขบวนอยู่ถอยหลังออกจากขบวนการหรือเปล่าคุณอยู่ในกลุ่มเหล่านั้นหรือเปล่า อะไรคือที่มาของการเติบโตของขบวนการพันธมิตรอีกครั้งในช่วง 2551 ในการไล่รัฐบาลสมัครและสมชายคุณอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าคะ อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณออกไปหรือถ้าคุณถอยหลังออกมาจากความไม่เห็นด้วยหลายๆอย่างอะไรคือปัจจัยเหล่านั้น และอะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ในช่วงหลัง 2551 ภายใต้รัฐบาลอภิสิทธิ์จึงนำไปสู่ความขัดแย้งของกระบวนการต่อต้านทักษิณ พวกคุณอยู่ตรงไหนท่ามกลางความขัดแย้งพวกคุณสนับสนุนอะไร อะไรคือที่มาของจุดยืนเหล่านั้นและในช่วงที่เต็มไปด้วยการเติบโตของกลุ่มเล็กๆที่หลากหลายเนี่ยคุณอยู่ตรงไหนของมัน และที่น่าสนใจมากที่สุดว่าภายใต้การกลับมาของกระบวนการต่อทักษิณภายใต้การนำของกปปส. พวกคุณเข้าร่วมสนับสนุนไหมคุณอยู่ตรงไหนในเวทีที่กระจายตัวอยู่ทั่วกรุงเทพหรือคุณทำอะไรอยู่ในช่วงขบวนการและเวทีในหลากหลายพื้นที่ในแต่ละจังหวัดซึ่งทั้งหมดที่หนังสือเล่มนี้พยายามจะทำเนี่ยนะคะมันจะช่วยให้เราสามารถเข้าใจตัวเราเองและเข้าใจความซับซ้อนของพลวัตของกระบวนการได้ดีขึ้น นี่คือสิ่งที่หนังสือเล่มนี้พยายามจะตอบนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ดิฉันต้องขอขอบคุณ ทุกคน100กว่าคนที่ให้โอกาสดิฉันไปพูดคุย ได้เรียนรู้จากชีวิตของพวกคุณ เข้าใจในมิติและมุมมองที่ซับซ้อนกว่าที่ผ่านมา ก็ถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ซื้อได้โดยตรงเข้าไปในที่ Facebook ของ สำนักพิมพ์ Illumination Editions ได้เลย หรือถ้าจะง่ายกว่านั้นก็สั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์ Shopee นะคะ ก็จะมีลิงก์อยู่ใต้โพสต์นี้ ก็ยังไงก็ชวนกันทำความเข้าใจตัวเราเองและขบวนการที่เราเคยเข้าร่วมนะคะ ขอบคุณค่ะ